สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ เป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆดูยูคา สองปีกับสองเดือน แปลงนี้ที่ผมทำคลิปประจำครับ เก้าไร่กับสิบไร่ เก้าไร่สามงาน กว่า ตอนนี้ยูคาเข้า สองปีกับอีกสองเดือน เพื่อนดูความเปลี่ยนแปลงของต้นยูคาครับ ความสูงก็ จะอยู่ประมาณนี้ สำหรับลำต้นก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะสม่ำเสมอกันดี ก็จะมีต้นเล็กบ้าง แต่ก็ไม่เยอะมาก ผมเพิ่งไถไปครับ แต่ก่อนไถก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่า อยู่ ต่างจังหวัด ไม่ได้มา ไม่ได้มาดูเอง ก็โทรสั่งให้รถไถมาไถเลย ไถดู อันนี้ครับเพื่อนสำหรับตอที่ผม ฆ่าไปแล้วก็ปลูกข้างๆ ก็เริ่มผุ แต่ว่ารถไถก็ยังไม่กล้าเกาะออก เพราะว่าอาจจะโดนยางหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็ ปลวกก็เริ่มแทะ แทะไปเยอะแล้วครับ ในเมื่อเข้าสองปีแล้วเนี่ยยูคาก็จะแทบไม่มีวัชพืช ก็จะเห็นแต่ต้นยูคาให้เพื่อนดู ต้นยูคาแปลงนี้ดีครับสมบูรณ์ไม่ตาย ตายน้อยมากช่วงช่วงจังหวะที่ปลูก ก็จะเจอฝนพอดี จริงๆแล้วมีคนมาถามแล้วครับเนี่ยสองปีสองปีสองเดือนเนี่ย แต่ผมยังไม่ปล่อยเฉยๆเพราะว่า กะจะรอสักสามปีกว่าๆเกือบสี่ปี พอให้ได้ราคาสูงขึ้น ปลูกคาไว้ก็ดีครับเพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรมากถึงเวลาก็ไถ ถ้าใครมีทุนหน่อยก็ใส่ปุ๋ย ถ้าใครไม่มีก็ปล่อยให้ธรรมชาติดูแล มันก็จะโตขึ้น ถ้าได้ปุ๋ยต้นก็จะอวบขึ้น น้ำหนักไม้ก็จะดี แต่ถ้ากรณีไม่มีไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ตามสภาพครับ ถ้าใครมีทุนเขาก็จะใส่ปุ๋ย สำหรับผมก็แล้วแต่บางช่วง แต่กะว่า ช่วงใกล้ๆจะหมดฝนก็จะไถ ไถแล้วจังหวะนั้นก็จะใส่ปุ๋ย ไถกบโคนไป ก็อยู่ประมาณนี้ให้เพื่อนดู ขอขอบคุณเพื่อนๆครับ นานเลยไม่ได้อัดคลิป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ กดติดตาม สวัสดีครับ